นี่ครับ เสี่ยรนครับจม
จะเตรียมระบายท่านไปจบ
6610คันหนึ่งครับนี่
ไม่รู้เรื่อง
ยังออกไม่ได้เลยครับนี่ โอ้ เสียบอลนี่บอบแล้วเนาะ บาดาวบางโคลนใจดอกกระชนใจเลย เอากระชนลงแล้วนี่ คอยมันออกครับ เอาออกมากองไว้นี่ครับ สายแรงครับ ล้อลอยเลยครับนี่ มาดูรอบๆครับนี่ โอ้ ติดกันชนหน้าเลยครับนี่ต้องเอาออกครับนี่ โอ้ มิดเลยครับนี่ เสียร่นเกือบเสียโฉมแล้วครับนี่
หมดเลยอ๋อเนี่ยจำมาครับ
<laughs> โอ้ដាក់បានលយ៉ាងច្រើនហើយណូដាក់ចេញពីនោះឬដាក់ចេញមកពីនោះ ตารามทำงานสองต่อครับนี่
ได้เสียงแบบแพท ปูดแพท ดับเลยรถดับเลย
โอ้ จะไปดิ้นอะไรจมขนาดนี้ไม่ต้องไปดิ้นหรอกดิ้นยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกจมขนาดนี้
มีแต่เอารถเคนมาแล้วยกปุ๊บเอาไปใส่บนถนนเลย
ดีดเอาก็ได้
มันไม่มีมรถเกียวเนาะ
ไม่ใช่เอาเสาดีดล้อนะ
<laughs>
เอายาวๆหน่อยดีด
បានយកអុយជ្រើអុយទួល ពីឯនោះ បាន ด้วยเนาะ
ไม่อะ เข้าข้างผมไม่แข็งแรง
ก็ตะตุโยเชยนะ
ดีดกระทะเดเราไม่ได้ดีดนั่นเลยดีดดุมดีดไอ้ดุมล้อมันน่ะ เอามันออกก่อนครับนี่ คำรนวางวังสีครับนี่คำรน โอ้ จะจมอีกครับนี่
แม่รถตู้ตรงไหนรถเทียบโบแน่นอนนี่ เอานี่เทียบเลย
น่าจะลองทางก่อนสักนิดหนึ่งเนาะเราก็เอ๊ะถ้ามันเริ่มควักกันด้วยเนาะ
ประชาใครใครใดใดเดะ
ติดล้อหน้าเลยครับ โอ้ ลากนี่ลุง ฟ้าก็จะมืดแล้วครับนะ มืดแล้วจะเอาขึ้นยากครับ ฟ้ารนเหนื่อยไหม ถอนยัง <laughs> โอ้ ไฟแลบเลยครับ โอ้เอาไงเนาะนี่ เปิดไฟแล้วครับคำรน มาไม่ทันครับเมื่อกี้ดึง3 คันไม่ขึ้นครับนี่ M8540 คันหนึ่งครับนู่น ฟอร์ด 6610ครับ2 คันครับดึงไม่ขึ้นครับ ครับดูครับนี่ เอียงมากครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ